มาที่ละครเภตรานฤมิตคืนนี้เคมิออนตกอยู่ในอันตรายแล้วค่ะ เพราะแม่บัวบุกถึงเรือนคุณหลวงหลังจากได้ข่าวว่ามีแม่หญิงมาค้างแรมอยู่ที่นี่ เจอหน้ากันครั้งแรกแม่บัวก็ไม่ปลื้มเคมิออนเอาซะเลย แถมยังไล่ตะเพิดให้ออกไปจากเรือนนี้ เบื้องหลังฉากนี้เป็นอีกฉากอารมณ์ของมุกดา นรินทร์รักษ์แม็กกี้อาภาและอีกหลายตัวละคร ซึ่งถือเป็นจุดสำคัญของเรื่องที่ทำให้นางเอกรู้ความจริงว่าแม่บัวคือใคร และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความอาฆาตข้ามภพเกิดขึ้นค่ะ
ถ้าไม่ใช่บ่าว ไม่ใช่เมีย แล้วหล่อนเป็นใคร คือเขาอะเป็นใครก็ไม่รู้เป็นบ่าวหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยู่ดีก็มาแบบแอบฟังเจ้านายเขาคุยกันเราก็ไปเอ๊ะนั่นใครอะไรเงี้ยออกมานะจะออกมาดีๆหรือว่าจะให้ลากตัวออกมาแม่บัวก็จะโหดเหี้ยมมาก
ค่ะอันนี้คือเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย คืออันนี้เราก็เจอแม่บัวครั้งแรกที่แบบรู้ว่าเพิ่งมารู้ตอนนี้เลยว่าเออคนนี้นะเป็นคู่หมั้นของคุณหลวง เราก็แค่แบบโอเคเราอยากเห็นด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเรา เราก็แค่มาดูค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้เราก็เริ่มที่จะเห็นตัวตนเล็กๆของแม่บัวแล้วว่ามีรางยังไงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้ตรงนั้นเราชมเขาสวย หลังจากนั้นแป๊บเดียวเราเดินมาแล้วเราก็โดนด่า ความคิดนั้นเลยเปลี่ยนไป
จบเลย
ว่าเป็นนางมารร้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็นแบบซีนอารมณ์ที่แบบว่าโกรธจัดแล้วก็จะต้องแบบว่า แบบเรียกน้ำตากับเรียกความเห็นใจกับแม่นายว่ากับพี่จันด้วยว่าเห็นใจฉันสิอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้แบบมาอยู่บนเรือนคุณหลวงซึ่งเป็นคู่มั่นคู่หมายของเราต้องเข้าใจเราบ้างหัวอกคนเป็นแบบคู่มั่นอะรับมือแม่บัวให้ได้นะจ๊ะ
ไม่รู้จะรับมือยังไง คือเราต้องทนเพราะเราก็อยากแบบให้เรื่องนี้มันจบด้วยดีค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนในเรื่องเภตรานฤมิตด้วยนะคะ
ฉากสำคัญแบบนี้คืนนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ดังมนตราพาเราพบกันดลให้ฉันได้มาพบเธอหนึ่งหัวใจที่เป็นของเธอจะขอดูแลด้วยชีวิตของฉัน
ดูละครตอนแรกกันไปแล้วฟินกับคุณหลวงและแม่ออนกันไหมคะ แต่จะให้ฟินหนักกว่าเดิมก็ต้องเสียงร้องจากเพลงประกอบละครเภตรานฤมิตกับเพลงดั่งมนตราที่ได้แดนวรเวชมาทำหน้าที่ถ่ายทอดบทเพลงนี้ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของแดนกับการร้องเพลงประกอบละครช่อง 7HD ด้วย แดนบอกว่าเพลงนี้ได้ฟังทำนองครั้งแรกก็ตกหลุมรักในความหวานของเพลง งานนี้แดนยังโชว์ร้องสดๆให้ฟังด้วยค่ะ
ดังมนตราพาเราพบกันดลให้ฉันได้มาพบเธอหนึ่งหัวใจที่เป็นของเธอ จะขอดูแลด้วยชีวิตของฉัน ก็อันนี้ถือเป็นครั้งแรกนะครับในการร้องเพลงประกอบให้กับช่อง 7HD นะครับก็ ตื่นเต้นมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เฝ้ารอด้วยนะ คือเราอยากเคยคิดว่าเราอยากจะมีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบละครที่เป็นพีเรียดแท้ๆด้วยเพลงที่มันเป็นเมโลดี้ที่มีความเป็นไทยเดิมผสมอยู่นะครับแล้วก็ มีความร่วมสมัยอยู่นั้นในนั้นนะครับก็สุดท้ายก็ได้ร้องจนได้ครับก็ดีใจมากครับจริงๆแล้วผมมีประสบการณ์การร้องแนวนี้เยอะมากนะ ตั้งแต่ส่วนใหญ่เป็นตอนช่วงเด็กอะครับก็คือผมเป็นเด็กที่โตมากับการประกวดอ่านทองสนออยู่แล้วมันเป็นมวลของความ โรแมนติกเป็นหลักอะครับ มันแบบมันไม่ได้เครียดร้องไห้เศร้าสะเทือนใจอะไรเงี้ยมันก็เลยคุม mood ง่ายจริงๆอาจจะเป็นช่วงที่เราอยู่ mood นี้อยู่แล้ว <laughs> มันก็ทำความเข้าใจได้ง่ายแต่ความยากก็เป็นเรื่องของเมโลดี้แหละครับ โดยเฉพาะในท่อนฮุกนะครับมันจะมียากยากหลักๆอยู่สองช่วงก็คือท่อนฮุกที่แบบมันมีการหลบเสียงติดต่อกันเยอะมาก ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับลองใครยังไม่เคยฟังเพลงดังมนตรานะครับก็ลองเข้าไปฟังใน YouTube ได้เลยนะครับผมแล้วก็ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ผมคาดหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามละครด้วยเภตรานฤมิตนะครับผมเสาร์ที่ 20:30 น.ทางช่อง 7HD นะครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียงแต่ you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.